ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านเลยนะคะทั้งสมาชิกเก่าแล้วก็สมาชิกใหม่ที่เข้ามารับชมนะคะกับช่องเพิ่มพูนพระเครื่องค่ะวันนี้เรามาพบกันอีกตามเคยนะคะในช่วงบ่ายๆเย็นๆนะคะเมื่อวานนี้แม่ค้าติด ภารกิจนะคะงานขาวดำไม่ได้มาลงคลิปนะคะวันนี้เรามาพบกันใน EP ที่36แล้วนะคะพี่ๆค่ะช่องทางในการติดต่อค่ะ เพิ่มพูนพระเครื่องค่ะโทร 080-910-7803 นะคะ ID Line ค่ะ 080-910-7803 ค่ะเบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวเท่านั้นในการติดต่อเช่าบูชาพระกับช่องเพิ่มพูนพระเครื่องค่ะ พี่ๆท่านใดผู้ที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเวลาแม่ค้าลงคลิปจะได้ไม่พลาดค่ะ ค่ะแล้ววันนี้เรามาเริ่มกันที่รายการแรกเลยค่ะ รายการที่1นะคะ รายการที่1สมเด็จเนื้อแห้งเนื้อสวยค่ะมีคราบความเก่านะคะ เนื้อแห้งๆสวยๆเลยค่ะ ราคาของเรานะคะเปิดอยู่ที่300บาททุกรายการเลยนะคะบริการจัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะหรือว่าพี่ๆท่านใดนะคะสะดวกโอนก็สามารถโอนได้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่1นะคะแตกลายงาเป็นไปตามธรรมชาติค่ะเนื้อสวยๆแห้งๆเลยค่ะ คราบกรุความเก่านะคะ รายการไหนนะคะรูปภาพไม่ชัดเจนแม่ค้ารบกวนพี่ๆค่ะแอดไลน์เข้ามานะคะขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ค่ะ ต่อรายการที่2นะคะ ความเก่าพี่คะพออัดแน่นด้วยเม็ดมวลสารสีดำสีน้ำตาลนะคะ สีขาวเนื้อแห้งๆเลยค่ะ ดูความเก่าค่ะ เนื้อหามวลสารนะคะ รายการนี้รายการที่2นะคะพี่ๆมีเม็ดมวลสารสีดำสีขาวสีน้ำตาลนะคะ ต่อรายการที่3ค่ะ รายการนี้ แตกลายงา ความเก่าค่ะพี่ๆคะรายการนี้คือรายการที่3นะคะ เนื้อสวยๆเลยค่ะ คราบน้ำมันต่างอิ้วข้างในนะคะ คราบน้ำมันใน ตัวองค์พระนะคะพี่ๆแตกลายงาสวยๆค่ะเก่าๆเลยค่ะรายการนี้300ทุกรายการเลยนะคะ ต่อรายการที่4ค่ะ สมเด็จเกศชัยโยนะคะ เนื้อเก่าๆแห้งๆเลยค่ะ พร้อมด้วยเม็ดมวลสารอัดแน่นนะคะ ดูแล้วใช่ดูแล้วชอบนะคะพี่ๆขาอย่าลังเลนะคะโทรเข้ามาปิดกันได้นะคะไลน์เข้ามาปิดกันได้ค่ะ เนื้อหามวลสารด้านหลังนะคะมีเม็ดมวลสารสีเขียวมรกตนะคะ เนื้อสวยๆเลยค่ะ ต่อรายการที่5ค่ะ รายการที่5รายการนี้สวยงามโค้งซุ้มสวยๆมีคราบน้ำมันต่างอิ้วลงรักทองด้วยนะคะพี่ๆรายการนี้ค่ะ สวยจริงๆ พี่ๆท่านใดนะคะที่เข้ามารับชมแล้วสะดุดตาสะดุดใจก็อย่าลังเลนะคะโทรเข้ามาปิดไลน์เข้ามาปิดกันนะคะ300 บาทเท่านั้นค่ะบริการ ราคาจับต้องได้นะคะรายการที่6ค่ะ รายการนี้เก่าคราบความกุคราบความเก่าละค่ะ สวยๆ ไม่สวยแม่ค้าไม่เอามาลงคลิปนะคะพี่ๆคะพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจค่ะอย่าลืมค่ะ อย่าช้านะคะโทรเข้ามาปิดกันค่ะ ต่อรายการที่6ค่ะ ข่าวความเก่านะคะพี่ๆคะรายการนี้ รายการที่6ค่ะ เอ๊ะรายการที่7นี่ต่อรายการที่8ค่ะแม่ค้าเริ่มสับสนนะคะรายการที่8ค่ะ เนื้อพระสวยๆมวลสารเนื้อหา มีคราบน้ำมันต่างอิ้ว คราบความเก่าค่ะ ข้างหลังนะคะรอยยุบรอยย่นค่ะ เนื้อหนุบหนับนะคะ รายการนี้ มีคราบน้ำมันต่างอิ้วด้วยค่ะ ต่อค่ะรายการที่9ค่ะ ต่อรายการที่10นะคะ รายการที่10ค่ะ สมเด็จเกศชัยโยนะคะ พิมพ์กี่ชั้นเนี่ย แตกลายงาสวยๆค่ะ 6ชั้นไหมคะ กี่ชั้น ถึง7ไหมคะ เพลงมากตาลายนะคะแม่ค้า รายการนี้รายการที่10นะคะ สมเด็จเกศชัยโยเนื้อสวยๆแห้งๆเลยค่ะ แตกลายงาพร้อมด้วยเม็ดมวลสารนะคะ รายการนี้ ไปต่อรายการที่11ค่ะ รายการที่11นะคะ รายการนี้ เนื้อสวยๆค่ะ เนื้อสวยๆแห้งๆค่ะ ต่อรายการที่12ค่ะ เนื้อเก่าๆนะคะ อัดไปด้วยเม็ดมวลสาร แตกลายงา คราบความเก่านะคะ ต่อรายการที่13แล้วนะคะ มีพี่ๆท่านใดดูแล้วสะดุดตาสะดุดใจมั่งไหมคะ ลองกดหยุดสต็อปแล้วก็ใช้กล้องส่องดูนะคะ กล้องส่องดูความสวยค่ะ ความสวยของเนื้อพระแต่ละรายการแตกต่างกันไปนะคะ รายการนี้เกศทะลุซุ้มนะคะ โค้งซุ้มสวยๆ เนื้อพระเก่าๆเลยค่ะ อัดแน่นด้วยเม็ดมวลสาร คราบความเก่า คราบกรุความเก่านะคะ เนื้อแห้งๆค่ะ ไปต่อรายการที่14ค่ะ รายการที่14รายการนี้บอกเลยพี่ๆคะเม็ดมวลสาร เยอะมากแตกลายงานสวยๆเนื้อพระผิวพระสวยๆเลยค่ะพี่ๆรายการนี้คือรายการที่10อะไรเนี่ยแม่ค้าสับสนไหม14ไม่ได้มาแค่วันเดียวพูดผิดพูดถูกขอประทานอภัยนะคะ ต่อรายการที่15ค่ะ เนื้อสวยๆเลยค่ะรอยยุบรอยย่นคราบน้ำมันต่างอิ้วนะคะรายการนี้ลงรักทองค่ะ เนื้อสวยๆเลยค่ะ รายการที่15นะคะ เนื้อหามวลสารเชิงลึกเจาะลึกนะคะแม่ค้ายังไม่ค่อยรู้รายละเอียดสักเท่าไหร่ต้องขอประทานอภัยนะคะ ต่อรายการที่16ค่ะ โอ้โหรายการนี้ โค้งซุ้มเจดีย์ก็สวย คราบน้ำมันต่างอิ้วเต็มไปด้วย เต็มเลยนะคะ ต่อรายการที่17ค่ะ เนื้อแห้งเนื้อสวยมากค่ะรายการนี้ ดูแล้วชื่นชอบนะคะโทรเข้ามาปิดไลน์เข้ามาปิดกันได้เลยนะคะย้ำเบอร์โทรอีกครั้งนะคะช่องทางในการติดต่อเพิ่มพูนพระเครื่องค่ะ 0809107803 ค่ะ ID Line ก็เช่นเดียวกันเลยนะคะ 0809107803 ค่ะ พี่ๆสามารถ แอดไลน์บันทึกเบอร์โทรแล้วก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ต่อรายการที่18ค่ะ รายการนี้เนื้อสวยๆ ผิวองค์พระสวยๆเลยค่ะเต็มไปด้วยคราบ น้ำมันต่างอิ้วเม็ดมวลสารนะคะ ดูแล้วละมุนตาค่ะ ต่อรายการที่19ค่ะ รายการที่19แล้วนะคะพี่ๆท่านใด ดูแล้วสะดุดตารายการไหนโทรเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะรายการนี้คือรายการที่19ค่ะ ลงรักทองเกตทะลุซุ้มโค้งเจดีซุ้มสวยๆเลยนะคะ โค้งเจดีสวยๆเลยค่ะเกตทะลุซุ้ม ลงรักทองนะคะ รายการนี้คือรายการที่19ค่ะด้านหลังรอยยุบนะคะ เนื้อพระสวยๆเลยค่ะ ต่อรายการที่20รายการสุดท้ายท้ายสุดสำหรับ EP นี้แล้วนะคะรายการนี้ค่ะ เกตสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ ด้านหลังจะเป็นยันนะคะ หมดลงแล้วนะคะทั้ง20รายการนะคะพี่ๆขาสำหรับวันนี้ ค่ะแม่ค้าก็ขอฝาก กดติดตามช่องเพิ่มพูนพระเครื่องไว้ด้วยนะคะพี่ๆขา สนใจรายการไหนโทรเข้ามาปิดไลน์เข้ามาปิดกันได้เลยนะคะหรือว่ารูปภาพ รายการไหนไม่ชัดเจนพี่ขอรูปภาพเพิ่มเติมหน่อยสามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้แม่ค้าก็ขอตัวก่อนนะคะกราบสวัสดีค่ะ